สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามการแข่งขันกีฬาลีกญี่ปุ่น ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์นี้สาวไทยเจอทีมไหนบ้าง เรามาติดตามในตารางกันเลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันเสาร์นี้นะครับ คู่แรกที่จะได้พบกันนั่นก็คือคู่ของเตยหัตถยาบำรุงสุขหรือโตโยต้าพบกับโอกายาม่านะครับในเวลาไทย สิบนาฬิกา คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าลุ้นมากๆสำหรับ ทางโตโยต้าเองนะครับ เนื่องจากว่าฟอร์มของโตโยต้าตอนนี้นะครับก็ถือว่า top form จริงๆ แล้วก็สามารถเอาชนะโอกายาม่ามาแล้วนะครับ เป็นคู่ที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตาม สำหรับเวลา สิบนาฬิกาเช่นกันนะครับ ก็เป็นคู่ของเดนโซแอลลี่บีกับฮิตาชิ นั่นก็คือจรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ ในคู่นี้ทางเดนโซเองก็มีโอกาสเอาชนะฮิตาชิได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราอยากรู้ว่า ทางจรัสพรเองจะมีโอกาสได้ลงสนามแล้วก็ช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนกับ ฟอร์มของจรัสพรที่ณตอนนี้นะครับที่จะแข่งกับคู่ของที่เหลือในเวลาที่เหลือที่เดนโซจะได้แข่งกับทีมต่างๆนะครับ สำหรับคู่ต่อมานะครับนั่นก็คือคู่ของ เอ็น อี ซี พบกับคุโรเบะ นั่นก็เป็นทีมของบีมพิมพิชยาก๊กลำแล้วก็แข่งในเวลา สิบสามนาฬิกา ถึงแม้ว่าคู่นี้นะครับทาง เอ็น อี ซี จะได้เปรียบคุโรเบะนะครับแต่สิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดก็คือฟอร์มของน้องบีมพิมพิชยานั่นเอง เนื่องจากว่าช่วงหลังๆนี้น้องก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็เป็นตัวหลักให้กับทีมได้แล้วนะครับก็คงอีกไม่นานนะครับก็คงจะได้เห็นกันในวันนี้นะครับ ส่วนคู่ของสาวไทยคนถัดมาก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งเวลา สิบสามนาฬิกาเช่นกันนะครับทาง เจ ที จะพบกับสปริงในนัดนี้นะครับก็ยังบอกไม่ได้นะครับซึ่งโอกาสที่สปริงจะเอาชนะ เจ ที ก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสปริงก็มีฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งตอนชิงถ้วยจักรพรรดินะครับทาง เจ ที ก็เคยแพ้ให้กับสปริงมาแล้วนะครับในนัดนี้ก็เป็นนัดที่สำคัญแล้วก็คิดว่าทาง เจ ที ก็คงจะมีการวางแผนที่ดีเพื่อเอาชนะสปริงให้ได้นะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็เป็นการเจอของสาวไทยกันเองนะครับคู่แรกก็เป็นโตโยต้าพบกับคุโรเบะนะครับเตยเจอบีมนั่นก็จะทำให้เราได้เห็นทั้งสองคนพร้อมกันในสนามนะครับซึ่งเตยก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วบีมก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วเราก็คงจะได้เห็นฟอร์มการเล่นของทั้งสองคนไปพร้อมๆกันนะครับก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลติดตามนะครับอีกเป็นอีกเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเรามาลุ้นกันนะครับว่าโตโยต้าจะเอาชนะคุโรเบะได้หรือไม่ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาคุโรเบะเคยเอาชนะโตโยต้ามาแล้วรอบนี้นะครับการมาเจอกันใหม่ครั้งนี้โตโยต้าจะสามารถพลิกกลับมาเอาชนะคุโรเบะได้หรือไม่เราก็ติดตามกันในวันอาทิตย์นี้นะครับ และก็อีกคู่หนึ่งก็คงมันไม่แพ้กันเช่นกันนะครับ นั่นก็คือเดนโซเอลิบีแล้วก็ เจ ที นะแนนทัดดาวนึกแจ้งพบกับเดียจรัสพร ถึงแม้ว่าโอกาสของเดียจรัสพรจะมีน้อยในการลงสนามนะครับ เราก็คงจะได้เห็นคู่นี้มันๆเล่นเล่นกันได้แบบ สุดยอดจริงๆ เนื่องจากว่าทางเดนโซก็มีผู้เล่นที่มีฟอร์มโดดเด่น แล้วก็สูสีกับ เจ ที เหมือนกันนะครับ และก็เราก็จะได้เห็นหลักๆ ก็คงจะเป็นแนนทัดดาวนึกแจ้งที่จะได้โชว์ฟอร์มในการลงสนามในครั้งนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สาวไทยของเราได้ลงทั้ง สี่ คนนะครับ ได้มีโอกาสลงสนามพร้อมกันทั้ง สี่ คน แล้วก็เป็นเกมที่น่าลุ้นจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเดียจรัสพรด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ลงสนามน้อย แต่ก็เป็นหนึ่งผู้เล่นไทยที่ไปพัฒนาฝีมือกันที่ต่างประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ